myBuddhism ชุดคลิปพระคาถา คาถาชินบัญชรสูตรของสมเด็จพระพุฒาจารย์โต พรหมรังสี วัดระฆังโฆสิตาราม ชยาสนากตาพุทธาเชตวามารังสวาหานัง จตุสัจจาสพังระสังเยปิวิงสุนราสภา ตัณหังกราทโยพุทธาอัฏฐวีสตินายกา สัพเพปฏิทิโตไมหังมัทธเกเตมนุสสรา สีเสปฏิทิโตไมหังพุทโธธัมโมทวิโลจเน สังโฆปฏิทิโตไมหัง อุเรสัพพคุณากโร หะทะเยเมอนุรุทโธ จะ สารีปุตโตจะทักขิเน โกณฑัญโญปิติภาคัสมิง โมคคัลลาโนจะวามะเก ทักขิเนสวเนไมหัง อาสุงอานันทลาหุโล กัสสโปจะมหานาโม อุภาสุงวามะโสตะเก เกเสนเตปิติภาคัสมิง สุริโยวะปภังกโร นิสสินโนสิริสัมปันโน โสภิโตมุนิปงคโว กุมารกัสสโปเถโรมเหสีจิตตวาทโก โสไมหังวัฒเนนิจจังปฏิทาสิคุณากโร ปุณโณอังคุลิมาโลจะ อุปาลินันทสีวลี เถราปัญจะอิเมชาตานาลาเต ติลกามะมะ เสสาสีติมหาเถรา วิชิตาชินสาวกา เอเตสีติมหาเถรา ชิตะวันโตชิโนรสา ชลันตาสีลเตเชนะ อังคะมังเคสุสันทิตา ระตานังปุระโตอาสิ ทักขิเนเมตตสุตตกัง ทะชักขังปัชโตอาสิ วาเมอังคุลิมาลกัง ขันธโมระปริตตัญจะ อาตานาติยสุตตกัง อากาเสชัทนังอาสิ เสสาปการะสันทิตา ชินานา นาวรสังยุตตา สตังปาการะลังกตา วาตปิตาทิสัญชาตา พาหิรัชตุปัทวา อเสสาวินยังยันตุ อนันตชินะเตชะสา วสโตเมสกิจเจนะสทาสัมพุทธปัญชเร ชินะปัญชระมัชฌัมหิ วิหะรันตังมหีตะเล สทาปาเลนตุมังสัพเพเตมหาปุริสาสภา อิจเจวะมันโต สุคุตโตสุรักโข ชินานุภาเวนะ ชิตูปัทโว ธัมมานุภาเวนะ ชิตาริสังโฆ สังฆานุภาเวนะ ชิตันตรายโย สัทธัมมานุภาวะ ปาลิโตจลามิ ชินะปัญชระปริตตัง พระคาถาชินบัญชรของ เจ้าประคุณสมเด็จ ถ้าใครได้ท่องจำได้ขึ้นใจภาวนาทุกวันคืน มีคุณานุภาพมากมาย มีความศักดิ์สิทธิ์และทรงอานุภาพทุกบท จะทำให้เกิดโชคลาภเป็นสิริมงคลแก่ตัวเอง ใช้เสกทำน้ำมนต์รดแก้สรรพทุกข์โศกโรคภัย ไม่ว่าจะถูกกระทำคุณไสยคุณผีคุณคนทั้งปวง ใช้ปลุกเสกพระเครื่องรางของขลังจะเพิ่มอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์มากยิ่งขึ้น แต่ถ้าท่องจำไม่ได้หมด จะเลือกจำแต่ละบทก็ได้ สุดแต่เจตนาจะใช้ดังนี้ 1. อาราธนาพระสมเด็จไปกับตัวใช้บท ที่ 3 บริกรรมภาวนา 2. สำหรับนักพูดนักแสดง ก่อนพูดก่อนแสดงใช้บทที่ 7 บริกรรมภาวนา 3. สำหรับ เสกน้ำล้างหน้า เสกแป้งเจิมใช้บทที่ 8 บริกรรมภาวนา 4. ถ้าต้องการแคล้วคลาดปลอดภัยจากภยันตรายทั้งปวง ใช้บทที่ 9 บริกรรมภาวนา 5. สำหรับป้องกันโรคภัยไข้เจ็บใช้บทที่ 13 บริกรรมภาวนา 6. อาราธนาให้คุณพระคุ้มครองใช้บทที่14บริกรรมภาวนา ผู้ที่จะเริ่มเรียนคาถานี้หรือคาถาทั่วไป ให้เริ่มเรียนในวันพฤหัสบดี หาดอกไม้ธูปเทียนสักการะบูชา ตั้งจิตน้อมถึงเจ้าประคุณสมเด็จ หรือครูบาอาจารย์เจ้าของคาถา ขอให้ช่วยเหลือประสิทธิ์ประสาทให้ เป็นการขออนุญาตใช้คาถาของท่าน แล้วจึงเริ่มเรียนต่อไป